โอ้ ตัวใหญ่มากดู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  กังเนี้ยดูดิ กังมาเทียมากเลยอะ ยังไง เอายังไงเอายังไงเอายังไง <laughs> พออ่ะเริ่มต้นจากการกินกั้งก่อนเลยแล้วกัน มันอร่อยมากคือน้ำมันอร่อยมากแบบ มันจะเป็นแบบทอดกระเทียมนะคะ เคยมาถ่ายที่นี่แล้วโดนด่าไปทีนึง เกิดมามากขึ้น ดูดปูดูดกุ้ง ดูเฟกเหมือนไม่น่าอร่อยขอโทษนะคะที่เป็นคนกินอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นคนเต็มที่กับการกินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่เรียบร้อยถ้าเกิดไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจมันดูอรรถรสแต่ว่าจริงๆมันคนกินแบบดูอร่อยอยู่แล้วอะแล้วก็เป็นคนใช้มือ เนี่ยเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ จิ้มจิ้มแบบแซ่บๆ
อย่างสุดท้าย อาจารย์สุดท้าย
อืม อืม
หนูสั่งสองจานเหรอ
สั่งจานเดียวนี่ไม่ใช่
สั่งจานเดียวลูก กินจะหมดอยู่แล้ว
อืม อร่อยอะใช้ได้เลยอะ นะ อืม แล้วก็ทีเด็ด แต่ถ้าเกิดกินกุ้งแม่น้ำต้องไม่กินพวกยุทธยาเนาะ
อืม
แต่ว่าคุณแม่อยากกินก็เลยสั่งมาให้คุณแม่กินด้วยอ่ะเด้อเด้อต้อยอร่อยไหมคะ
อร่อยลูก
วันนี้ใส่เสื้อแดงด้วยนะ อาจิงเจียงหยงอีอาจิงมีหัวใจ แปลว่าอะไรไม่รู้ ทางตัวทางตัว
ตัวทาง โอ้โห
แปลว่าอะไรวะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยหัวมันอะ โอ้ย อืม คุณจิ้มอย่างนี้นะ อืม
ร้านไม่ได้ขายร้านหรอก
อืม
พรุ่งนี้มันถือลืมไปวันนี้วันไหว้แล้วเราหยุดเลย
แล้วแบบ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะ
พรุ่งนี้วันถือเขาไม่ให้ล้างนู่นล้างนี่
อืม อืม
พรุ่งนี้คิวอีกไง
นะ
เปิดจับโงน
ไปต่อ
พอกูไม่สบายื
อ ม
อะไรคือแม่เราก็ไปต่อ
แม่จ๋าให้กินกุ้ง
กินเลยลูกกินเลยกินเลย พอ
อืม
กินเลยลูก
แต่ชอบกินหัว ตัวไม่กินกินแต่หัว เป็นเหมือนกันมากใครเป็นเหมือนกันบ้างยกมือขึ้น อย่างเงี้ยชอบกินอย่างเงี้ย
แต่แล้วข้าวอย่างนี้
ใครมันอะ
ข้าวพี่แดง
อ่ะแม่ตัว
พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปหมูไปแล้ว
แล้วดู
อือหือ อย่างเงี้ยนะ ใครๆมันอย่างเงี้ยนะ อืม
เหลือปูผัดผงกะหรี่ยังไม่มา
อืม
เหลือปูผัดผงกะหรี่ยังไม่มา
เดี๋ยวรับปูผัดผงกะหรี่ก่อน
ขาย
อุ้ย
รับ pre-order ไงแล้วก็
ใหญ่มากไหนของแม่ขอดูของแม่หน่อยเร็ว อู
เนื้อเป็นก้อน้เลย
เออ เอามา
อ่ะลูกอ่ะ
แม่แม่กินเลยเดี๋ยวจะแกะเอง
ไม่เอาละแม่ไม่เอาแม่ไม่เอา
กินไปเลย
ไม่เอาอิ่มแล้ว
แล้วก็รับ pre-order ผักของ
เดี๋ยวกินปลาหน่อยพอละ
แฟชั่น
โอ้ย หลุด
โอ้โหหวานนะเนื้อปูหวานมากเลย
อืม
การกินดิลูกอ้าว
กูรู้ว่าพวกมึงอยากกินแต่ขี้เกียจแกะ
บอยกินดิลูกบอย
ครับ
มึงฟันไม่เร็วกูจะแกะพวกมึงกิน
เอ้า
กันโดนขโมย พอกูแกะเสร็จกูรู้พวกมึงจะดึงของกูไปกิน
เกี้ย เกี้ยขโมยเกี้ยขโมยที่นครปฐม
ใช่ไหม
ขายยังไม่ลืมเลยมึง
แต่เกี้ยไม่สนใจนะ กูจะดูดปูยังไงก็ตามมันก็ขโมยของกูไปกินอยู่ดี ดูดิ อืม
น้ำลายเขาแตก
เออมันเป็นก้อนอย่างนี้เลยอะเดี๋ยว
น้ำลายแตกน้ำลาย
โอ้ ฝั่งนี้ดิ คือเป็นคนกินทุกซอกทุกมุมอะนะ
ผัดไอ้นี่อร่อย ผัดโป๊ยเซียนอร่อย ร้านมันซีอร่อย
ฝั่งนี้ ฝั่งเล็กก่อนนะ อืม ดูเนื้อนี่ อืม จิ้มอย่างนี้เนี่ย
หนูขอทิชชู่หน่อย
<laughs> กูโดนขโมย อืม ยังไม่กินอีก กล้ามหนึ่งดู
สงสารคนดู
โอ้ยดูดูดู เป็นเด็กผู้หญิงที่แกะปูได้เก่งมากแต่สกปรกขนาดเนี้ย ดูนะคะ อืม
ข้าวจ้ะ เดี๋ยวข้าวมา
อืม
เอาข้าวมาแล้ว
อร่อยอ่ะ อืม ไปก่อนแล้วดีกว่า กินกุ้งกับกินปูที่เหลือก่อนนะ โอ้ อืม ตัวใหญ่มากดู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  กังเนี้ยดูดิ กังมันเท่มากเลยอ่ะ ยังไง เอายังไงเอายังไงเอายังไง <laughs> พออ่ะเริ่มต้นจากการกินกั้งก่อนเลยแล้วกัน มันอร่อยมากคือน้ำมันอร่อยมากแบบ มันจะเป็นแบบทอดกระเทียมนะคะ เคยมาถ่ายที่นี่แล้วโดนด่าไปทีนึง เกิดมามากขึ้น ดูดปูดูดกุ้ง ดูเฟกเหมือนไม่น่าอร่อยขอโทษนะคะที่เป็นคนกินอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นคนเต็มที่กับการกินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่เรียบร้อยถ้าเกิดไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจมันดูอรรถรสแต่ว่าจริงๆเป็นคนกินแบบดูอร่อยอยู่แล้วอะแล้วก็ไม่ค่อยใช้มือ เนี่ยเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชิมชิมแบบแซ่บ
เนี่ยสุดท้าย อาจารย์สุดท้าย
ๆอืม อืม
หนูสั่งสองจานเหรอ
สั่งจานเดียวนี่ไม่ใช่
สั่งจานเดียวลูก กินจะหมดอยู่แล้ว
อืม อร่อยอะใช้ได้เลยอะ นะ อืม แล้วก็ทีเด็ด แต่ถ้าเกิดกินกุ้งแม่น้ำต้องไม่กินพวกยุทธยาเนาะ
อืม
แต่ว่าคุณแม่อยากกินก็เลยสั่งมาให้คุณแม่กินด้วยอ่ะเด้อเด้อต้อยอร่อยไหมคะ
อร่อยลูก
วันนี้ใส่เสื้อแดงด้วยนะ อาจิงเจียงหยงอีอาจิงมีหัวใจ แปลว่าอะไรไม่รู้ ทางตัวทางตัว
ตัวทาง โอ้
แปลว่าอะไรวะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยหัวมันอะ โอ้ย อืม น้ำจิ้มอย่างนี้นะ อืม
ที่ร้านไม่ได้ขายร้านหรอก
อืม
พวกนี้มันถือเหลือปูผัดผงกะหรี่ยังไม่มา
อืม
เหลือปูผัดผงกะหรี่ยังไม่มา
เดี๋ยวรับปูผัดผงกะหรี่ก่อน อุ้ย
รับ pre-order ไงแล้วก็
ใหญ่มากไหนของแม่ขอดูของแม่หน่อยเร็ว อู
เนื้อเป็นก้อน้เลย
เออ เอามา
อ่ะลูกอ่ะ
อ่ะแล้วนี่จะมาทำไมอ่ะ
แม่แม่กินเลยเดี๋ยวจัดการเอง
ไม่เอาละแม่ไม่เอาแม่ไม่เอา
พี่เอามาให้แค่นี้
กินไปเลย
ไม่เอาอิ่มแล้ว
เอาเหลือมา
แล้วก็รับ pre-order ผักของ
เดี๋ยวกินปลาหน่อยวะ
แฟชั่น
โอ้ย สุด
โอ้โหหวานเนื้อปูหวานมากเลย
อืม
การกินดิลูกอ้าว
กูรู้ว่าพวกมึงอยากกินแต่ขี้เกียจแกะ
บอยกินดิลูกบอย
ครับ
มึงฟันไม่เร็วกูจะแกะพวกมึงกิน
เอ้า
กันโดนขโมย พอกูแกะเสร็จกูรู้พวกมึงจะดึงของกูไปกิน
เตี้ย เตี้ยขโมย <laughs> เตี้ยขโมยที่นครปฐม
ใช่ไหม
ขายยังไม่ลืมเลยมึง
แต่เกี้ยไม่สนใจนะ กูจะดูดปูยังไงก็ตามมันก็ขโมยของกูไปกินอยู่ดี ดูดิ อืม
ให้น้ำร้านเขาแตก
เออมันเป็นก้อนอย่างนี้เลยอะเดี๋ยว
น้ำลายแตกน้ำลาย
โอ้ ฝั่งนี้ดิ คือเป็นคนกินทุกซอกทุกมุมอะนะ
ผัดไอ้นี่อร่อย ผัดโป๊ยเซียนอร่อย ร้านมังซีอร่อย
ฝั่งนี้ ฝั่งเล็กก่อนนะ อืม ดูเนื้อนี่ อืม กินอย่างนี้เลย
หนูขอทิชชู่หน่อย
<laughs> กูโดนขโมย
ลืมไปวันนี้วันไหว้แล้วเราหยุดเลย
แล้วแบบ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะ
พรุ่งนี้วันถือเขาไม่ให้ล้างนู่นล้างนี่
อืม อืม
พรุ่งนี้คิวอีกไง
นะ
เปิดจับโงน
ไปต่อ
พอกูไม่สบาย
ไหน
อืม
ปั่นจักรยานเล่นในหมู่บ้าน
แม่จ๋าให้กินกุ้ง
กินเลยลูกกินเลยกินเลย พอ
อืม
กินเลยลูก
แต่ชอบกินหัว ตัวไม่กินกินแต่หัว เป็นเหมือนกันมากใครเป็นเหมือนกันบ้างยกมือขึ้น อย่างเงี้ยชอบกินอย่างเงี้ย
แต่แล้วข้าวอย่างนี้
ใครมันอะ
ข้าวพี่แตง
อ่ะแม่ตัว
พอแล้วลูกพอแล้ว
อือหือ อย่างเงี้ยนะ ใครๆมันอย่างเงี้ยนะ อืม